ทุกคนตอนนี้นับตังก็กำลังเดินสำรวจพื้นที่เรานายนับตังบอกดิว่าตรงนั้นมีอะไรมั่งมีหมาป่ากับอะไร มีหมาป่ากับหนูน้อยหมวกแดงด้วยทุกคนตรงนั้น
มีหมู แล้วหมูเขากำลังเดินแบบนี้
หมาป่า
ไม่ใช่
คนนั้นหนูน้อยหมวกแดง
หนูน้อยหมวกแดงคือ
หนูน้อยหมวกแดงอยู่ตรูงนี้คนหนึ่ง
หม
อ้ายดูหนูน้อยหมวกแดงกลางแขนสิแขนตึงเชียว หนูน้อยหมวกแดงขา แขนตึงดูแขนดิต้นดูแขน
รอแรงๆหน่อย
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวตก
ไม่รอแรง
ได้ค่ะ
ทุกคนมาดูพี่นับตังแรงๆกันนะ
เฮ้ยน้ำตังทำไร แรงแรงอะ
อย่ากระโดดลงไป
โอ้หัวเถิกเลย ทวินทวิน
แล้วอีกรอบนึงจะตีลังกาเลยนะทุกคนดูนะ
เอาเลยเอาตีลังกาว้าวว้ายวิ่งต้น ตัวหนักอ่ะ พี่นับตัวหนักนะทวินนี่ อินค่ะกางแขนนะคะ เอ๊ะ
ไปอีกป่ะพี่นะ ไปอีกเถอะ
ต้นอันนี้คือ
ดูอินดูมีตังดิมีตังก็อยากแกว่งแรงๆวางยิ้มด้วย ยิ้มเหมือนพี่นับอยากทำเหมือนพี่นับอ้าวอินค่ะ ยิ้มนะ นี่ตังอะคะ
มาทุกคนไปดูแกะกัน
อินยังไม่เสร็จเลย อินก็จับเก่งเลยค่ะ เอ๊ะ ตอนนี้นับตังก็เข้าไปใน บ้านของแกะแล้วนะ แต่แม่ตัวไม่เข้าเราอยู่ข้างนอก เพราะว่ากลัวเหยียบขี้ ดูเขาจะเข้าไปหาหนูน้อยหมวกแดง <laughs> กับหมาป่า นี่ แต่เราไม่ได้ซื้ออาหารมาเลี้ยงแกะเพราะว่าตอนอยู่ที่พักเราให้มาเยอะแล้วเราก็เลยกลัวพี่นับเบื่อแม่ก็เลยไม่ได้ซื้อ นี่เป็นบรรยากาศเนี่ยเห็นไหม เขาก็มีรั้วกัน อันนี้ทางเข้าอินก็กำลังจะเข้า พี่นับไม่ยอมใส่หมวกเลย อินก็รออยู่ข้างนอกไม่เข้า
นี่ทุกคนแล้วพี่นับก็มาให้อาหารปลาคาร์ฟต่อนะยังอยู่ที่นิวแลนด์กันอยู่นะทุกคน
ต้องเอามือลงไป
มีตังมาสิลูก มีตังให้ด้วยอ่ะ ไม่ต้องหยิบให้มีตังคนนึง
เดี๋ยวฉันขอเป็นคนถ่าย
อ่ะ
แม่ไม่กล้าโดนตัวปลาทุกคนปลามันลื่น
ถ่ายไว้เลย เขาไม่ผสมน้ำมาให้เลยเหรอ
เดี๋ยวมันน้ำเข้าไปเอง เขย่าให้พี่นับด้วยนะ
โอ้ย
อันนี้ให้อาหารปลาคาร์ฟขวดละ20นะทุกคนไม่ต้องก็ซื้อมา5 ขวด เห็นไหมว่ามันน่ากลัว เดี๋ยวไม่เข้าปากใครเลย
นี่เดี๋ยวเอาผสมน้ำ
หรือไม่ก็หมุนฝาแล้วก็เทลงไปเลยก็ได้ <laughs> อินโดนลงไปแล้วอ่ะทุกคน
มันกระเด็นนะทุกคนเที่ยว
อินลงไปอยู่ข้างล่างแล้ว
อุ้ย เทเลยนะหรือยังอยากให้อยู่
เที่ยวก็ได้ไม่อยาก
อ่ะ อ่ะ
เทแหละทุกคนเปิดฝาเท โอ้กระเด็น
เดี๋ยวอ่ะ
อันนี้
อีระวังตกนะ อ่ะพี่นับเทเด้อ
ก็เป็นคน ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่
อะไรอ่ะ
เพราะว่าทุกคนเมื่อกี้พี่นับโดนประตู ตู้โทรศัพท์นี้นี่มือด้วยแล้วก็ร้องไห้
แล้วส่งก็หลังหาย
มันไม่ได้ร้อง
หลัง
ไหนไปทำให้เพื่อนๆดูดิว่าทำไงมันถึงหนีบมือ
มาหมดแล้วไปล้างมือก่อนไปล้างหน้าด้วยป่ะ ไม่มีที่ให้ล้างเลยมาหมดแล้วลูก หมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วอาหารป่า